วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ตอนที่หนูหกล้มคนที่ประคองหนูคนแรกคือ
ค่ะ
แม่ค่ะ เหมือนบ้านที่เขาใหญ่หนูอะค่ะ มันเป็นเนินขึ้นไป
อา
แล้วก็หนูก็สะดุดหินล้ม แล้วแม่ก็มาพยุงช่วยค่ะ รู้ค่ะ
ใช่
รู้ใครเล่าให้หนูฟัง
แม่ค่ะ
เมื่อก่อนมันไม่มันไม่ได้ง่ายเนาะที่จะขายได้แบบนั้นแต่ว่าเล่าให้เขาฟังว่ามีหลายศิลปินที่ทำได้ไม่ใช่ว่ามีแค่แม่คนเดียวเงี้ย
หนูร้องเพลงแม่ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ หนูจำเนื้อเพลงไม่ได้
หนูจำเนื้อไม่ได้แล้วอะ
ตายแล้ว ตอนนั้นก็สิบ
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจ
ที่มีเพลงคู่กับแม่ค่ะ
ปกติสอนลูกร้องเพลงป่ะ
คะ ไม่ได้สอนนาง
ไม่ได้สอน
ไม่ได้สอน
มันเป็นมันเป็นยีนเด่น
เขาเป็นของเขาเอง
เออมันคงจะได้ไปเองอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงตื่นเต้นโ
จริง
ตื่นเต้น
ถ
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมมารายการแฉ
เขาจะอายเวลาอยู่หน้ากล้องนิดนึง
นี่ปกติสอนลูกร้องเพลงป่ะ
คะ ไม่ได้สอนนาง
ไม่ได้สอน
ไม่ได้สอน
มันเป็น
เขาเป็นของเขาเอง
มันเป็นยีนเด่น
เออมันคงจะได้ไปเองอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นยีนเด่นยีนหนึ่ง
เนาะ
เออ
ที่แบบว่า
คุณลูกได้อะไรไปบ้างล่ะ
ค่ะคุณลูกก็พูดเก่งมากเลย
เห็นไหมเหมือนคุณแม่เห็นไหมมันก็ต้องได้อะไรบางอย่างจากแม่จากพ่อไป
ไม่แต่ คอนเสิร์ตโบสุนิตาครั้งล่าสุดที่รับมาทำงานกับพวกเรา
จ้ะ
ตอนนั้นกี่ปีแล้วผ่านไป
ก่อนโควิด
ก็สาม
<laughs> รอด
อืมสาม
ปีสี่ปี
สองใช่สาม
สามปีนะ
สามปี
ปีโดยประมาณ
สองปี
ตอนนั้นยังไม่เป็นสาวอย่างนี้เลย
ใช่ ตอนนั้นร้องในคอนเสิร์ตตัวยังประมาณ
ใช่ยังตัวเล็กอยู่เลย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เล็ก
สิบสามค่ะ
วันนี้เลยวันนี้เลยวันเกิด
สิบสามนะ อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
<laughs> วันนี้วันเกิดนาง
เมื่อกี้นางบอกว่าเดี๋ยวต้องให้ของขวัญหลานด้วยนะ
สิบสาม อ่า
สิบสามนี่ภาพตอนนั้นกี่ขวบลูก
นี่ดูสิ อันนี้ตอนที่ไปคอนเสิร์ตตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่
ตอนนั้นฮานิกี่ขวบ
อ่าประมาณเท่าไหร่สิบ
สิบค่ะ
ประมาณสิบขวบ
สิบขวบเนี่ยแป๊บๆนั้นเธอจะโตแล้วอ่ะ
ต่างกับตรงนี้มากเลยตรงนี้ดูเป็นสาวขึ้นเยอะ
ใช่
หนูหนูโตเร็วมากเลยลูกอันนั้น
เลยอ่ะ
จริงนั่งก่อน
เราเรานั่งคุยกัน
ขอนั่ง
ค่ะ
ไหมลูกมา
ได้ได้อ๋อเขามีเก้าอี้ให้เราเนาะ
ก็มีเก้าอี้นะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
อ่าหนูนั่ง
นะฮะ
นั่งคุยกัน
จริงๆอย่างที่บอก
ค่ะ
ว่า
คุณโบสุนิตาเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเป็นคุณแม่
ค่ะ
นางจะบอกว่าอะไรรู้ไหมชีวิตเป็นมนุษย์แม่เลยอะที่แบบทุกวันฉันคุยไลน์กันนะคุณนายโบทำอะไร
ใช่
ฉันต้องไปสู่ชีวิตฉันเหรอ
ส่งลูก
ฉันก็ต้องส่งลูกส่งลูกแล้วก็กลับมารับลูกรับลูกแล้วต้องทำอะไรอย่างเงี้ยที่จะบอกวันวันหนึ่งอะ
เออ ใช่ ซื้อกับข้าวเข้าบ้านซื้อเข้าซุปเปอร์เหมือนคุณแม่ทั่วๆไปเลย
ซื้อกับ คือเช้ามาไปส่งลูก
ใช่เช้ามาส่งลูกทุกวันแล้วก็รับลูกแล้ว
เออ
แล้วก็ไปรับลูก
ก็แล้วก็สลับกับคุณพ่อเขาบ้างถ้าเราติดงานหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆอ่ะจะเป็นเราทำ ใช่
ซึ่งแม่ดูแลตลอดอย่างใกล้ชิดตลอดแม้กระทั่งนอนแม่ก็จะต้องเข้านอนด้วยถามว่าคุณนายโบแล้วถ้าสมมติวันหนึ่ง
ใช่ ติดไก่แม่
แล้วเวลาไปรับงานน่ะ
ค่ะ
ร้องเพลงก็สุนิตายังมีงานร้องเพลงอยู่แล้ว
ยังมีอยู่ค่ะยังมีอยู่ก็
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรารับงานแล้วตอนดึกๆเงี้ยกลับมา
เอ่อบางทีเขาก็ไม่หลับเขาก็รอเราบอกว่าถ้าไม่มีแม่แล้วหนูนอนไม่หลับ
เอาใครเอาเข้านอน อ๋อติดน่ะ
เพราะติดเอาขามาแบบมาแซะใต้ตัวเรามาก่ายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อก็ต้องระเห็จไปนอนเตียงข้างล่าง เพราะว่าบางทีลูกไปนอนข้างล่างแล้วแบบแม่หนูฝันร้ายก็ต้องมาเบียดกันสามคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปไปมามาพ่อบอกงั้นเดี๋ยวพ่อระเห็จตัวเองลงไปข้างล่างแล้วกัน ก็เลยยกเตียงให้แม่ลูกไปอะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งฮานี่เขาบอกเขาบอกว่าไงรู้ไหมคุณลองฟังดู เป็นเด็กคนหนึ่งที่แม่ลูกเขาผูกพันกันมาก
ใช่ค่ะ
อืม
ฮานี่บอกลูกจำได้เลยว่าตอนที่หนูหกล้มนั่นคือปัญหาของเด็กถูกต้องไหมคะ
อ๋อ
อืม
เหมือนกับพวกเราโตขึ้นมาปัญหาจากหกล้มเราจะค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆแล้ว
ใช่ อืม
คำว่าหกล้มของเขาตอนนี้
อืม
อืม
สมัยทุกวันนี้คำว่าหกล้มของพวกเราน่าจะ ดุร้ายกว่าตอนหกสมัยพวกเขาตอนที่หนูหกล้มคนที่ประคองหนูคนแรกคือ
ค่ะ
แม่ค่ะ
ยังไงลูกเนี่ยเราให้พี่มดดำพี่ลูกพี่
แม่
เรียกพี่วันนี้อันนี้ทุกคนเรียก
อย่าเรียก
คนเป็นพี่ทุก
ว่าพี่
พี่
คน
พี่เอมมี่พี่ดาด้า
พี่พี่ พี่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 มดดำไหนเล่าให้พี่ฟังสิลูกเป็นไง
หนูเหมือนบ้านที่เขาใหญ่หนูอะค่ะมันเป็นเนินขึ้นไปแล้วก็หนูก็สะดุดหินล้มแล้วแม่ก็มาพยุงช่วยค่ะ
อ่า อืม ก็ตามสัญชาตญาณอะแล้ว
แค่นั้น
ของความเป็นแม่
เราเป็นแม่เราก็ต้องเข้าไปคว้าเนาะ
อื
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาเป็นคนที่แบบถ้าไปล้มต่อหน้าคนอื่นเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเสีย
ม
self เสียความมั่นใจเขาจะมากอดขาโบแล้วก็จะไม่กล้ามองใครที่ไหนเลย เพราะว่ากลัวว่าคนจะมองอยู่ไหมว่าเราล้มว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกอดเราแน่นแล้วก็จิกขาเราแน่นมากกลัวอายอะไรอย่างเงี้ย
มันมองย้อนกลับไปตอนพวกเราเนาะ
ใช่ใช่
วันที่พวกเราล้มแล้วเราต้องการที่เกาะ
อืม อุ้ย
เออ
วันนั้น
โบเคยโบเคยตอนอยู่โรงเรียนอะ
ค่ะ
เหมือนในโฆษณาเลยคือเดินอยู่กลางโรงเรียนไปกระโปรงใช่ไหมอยู่ดีๆลมมาจากไหนไม่รู้กระโปรงลอกขึ้นมาหมดแบบเห็นกางเกงในแล้วฉันก็ยืนสตันแบบว่า
อ๋อเราติว อายไงตอนนั้นต้องอาย
อายแต่ว่าไม่กล้ามองใครแล้วฉันก็เดินนิ่งๆคูลๆฉันเดินจากตรงนั้นออกไปแต่ว่าจริงๆคืออายสุดชีวิตมากแบบแต่ว่าเราก็ต้องแบบเอาตัวรอดนะเนาะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าเนี่ยหนูรู้ไหมแม่หนูเนี่ยเคยสร้างประวัติการให้ตึกแกรมมี่
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นสมัยก่อนมันไม่มีร้อยล้านวิวลูก <laughs> สมัยก่อนเรา
<laughs>
ร้านตลับ
ลุ้นกันว่าจะได้กี่แสนตลับกับกี่ล้านตลับ
อืมใช่ค่ะ
อืม
แม่หนูเนี่ยเคยสร้างสถิติศิลปินร้อยล้านตลับมาแล้วหนูรู้ไหม
หนึ่งล้านโหไม่ใช่ร้อยล้านนะ <laughs> อ่ะ
หนึ่งล้านทุกวันนี้ก็เท่ากับทุกวันนี้ร้อยล้านวิว
อืม
ใช่
เท่ากับล้านตลับหนูรู้ไหม
ร้านตลับ
ใช่ใช่
รู้ค่ะ
อืม
รู้ใครเล่าให้หนูฟัง
แม่ค่ะ
แม่เขาเล่าให้หนูฟังว่าไง
ก็บอกว่า
เล่าบ้าง
จะจำไม่ได้
เออจำไม่ได้ว่าเออเมื่อก่อนมันไม่มันไม่ได้ง่ายเนาะที่จะขายได้แบบนั้นแต่ว่าเล่าให้เขาฟังว่ามีหลายศิลปินที่ทำได้ไม่ใช่ว่ามีแค่แม่คนเดียว
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูร้องเพลงแม่ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
แล้วแล้วแล้วพี่พี่โบไม่แบบเอ่อเปิดให้เขาฟังไหมร้องให้เขาฟังบ้างไหม
เปิดบ้างแต่ว่าเขาก็จะมีฟังบ้างไม่ฟังบ้างคือเขาเขาฟังเพลงไทยน้อยเอาจริงๆก็จะฟังแบบเค
อืมอืม
อ๋อ
ป๊อปเนาะเด็กรุ่นเนี้ยเขาจะฟังเคป๊อปกันเยอะแล้วก็เพลงฝรั่ง
ค่ะใช่
เอารูปนี้ไว้
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไหนคะ
หนูรู้ไหมลูกนั่นคือ
นั่นนั่นคือภาพอัลบั้ม
ตลับเทปลูกอาจจะไม่รู้จักลูก
อ๋อตลับเทปใช่
ของ
โอ
ใช่
แม่ป้กเทป
<laughs> นะวันนี้ทีมงานพี่มาดามทำมาเนี่ยรวบรวมผลงานของแม่หนูทั้งหมดหนูเคย
ภาพตลับเทป หนูเคยเห็น
โอ้
เห็นไหม
ไหมลูกเคยเห็นไหม
เคยเห็นค่ะ
เคยเห็นอันไหนบ้างมันต้องมีติดอยู่ที่บ้านบ้างเหรอเนาะ
มีค่ะ
แล้วเพลงไหนที่หนูชอบมากที่สุดเพลงของแม่จำได้ไหม
เขาบอกเขาไม่รู้
จำชื่อเพลงได้หรือเปล่าก่อน
เพลงอะไร
ร้องยังไงเนี่ย
จำไม่ได้
ที่ไปร้องในคอนเสิร์ตก็มีแค่หนึ่งในไม่กี่คนเนาะที่ร้องได้
หนูยังจำชื่อเพลงไม่ได้
จำชื่อเพลงไม่ได้
จำชื่อเพลงยังไม่ได้เลย
ไหนลองร้องพี่มาฟังสิ
หนูจำเนื้อเพลงไม่ได้
หนูจำเนื้อไม่ได้แล้วอะ
นานแล้ว ตอนนั้นก็สิบขวบตอนนั้นน่ะ
คือ คอน สิบขวบแล้วไม่ได้ร้องสามปีแล้วลืมหมดแล้วจ้ะ
อืมมันอะไรไม่ร้อง จำไม่
จริงเนี่ย
เออ
ได้
ลูกนี่คือผลงานของแม่หนูทั้งหมดเลย
ค่ะ
แม่หนูจะมีผลงานเยอะแยะเลยหนูรู้ใช่ไหม
รู้ค่ะ
คือแม่เขาจะบอกว่ากว่าที่เขาจะมีกันวันนี้เขาจะเล่าให้ไอ้ลูกเขาฟังเสมอ
ก็เล่ามาเรื่อยๆว่ามันเข้ามามันไม่ยากเออมันมันมันยากนะอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะมาแล้วการที่จะอยู่มาให้ถึงทุกวันนี้ยากกว่า
อืม
ก็พยายามเล่าให้เขาฟังว่าอยู่ในวงการมันยากยังไงอะไรยังไงผ่านอะไรมาบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
หนู
แล้วเขามีแววแบบสนใจอยากจะเป็นศิลปินไหมตั้งแต่กี่ขวบพี่โบที่เขาเริ่มอยากจะเป็นนักร้องอยากร้องเพลง
มันมันเขาเรียกว่าอะไรคือเขาอะโบรู้ว่าเขามีความสามารถทางเรื่องการร้องเพลงแต่ว่าความชอบของเขามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างตอนห้าขวบเนี่ยเขาจะบอกว่าโตขึ้นไปหนูอยากเป็นเชฟทำขนมอะไรอย่างเงี้ยพอสักประมาณกี่ขวบหนูก็เปลี่ยนอีกแล้วว่าเอ้ยหนู
ค่ะ อืม อืม
เก้า
จะเป็นนักร้องหนูจะไปเป็นนักร้องที่เกาหลีมันจะมีอยู่ช่วงนึง
ชอบเคชอบเคป๊อป
พอเห็นเขาทำอะไรกันเยอะๆเขาต้องไดเอท
คุณนายคุณนายโบ
ฮะ
เด็กคนนี้เป็นได้นะ
เป็นได้ฝึกดี
เขาบอกว่า
อยู่ที่พ่อแม่จะส่งหรือเปล่าจะส่งก็ส่งตอนนี้แหละ
เขาบอกว่า เห็นพี่ๆที่เขาไปทำเดบิวต์ที่นู่นใช่ไหมคะแล้วแบบมีการฝึกแบบอย่างหนักแล้วก็
ๆอืม
ต้องมีการแบบ diet เรื่องเอาหงอาหารแล้วนี่รักการกินมาก
ไม่ต้องแกมมี่เราเนี่ยแหละกำลังจะร่วมกับเกาหลี
ใช
ค่ะ
่
ปั้นศิลปินเด็กไทยเนี่ยที่แบบว่าไปไปดัง
ค่ะ
อืม
เกาหลี
เขาก็โทรมาจีบอยู่ <laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหมเห็นไหมล่ะ
อืม
เขาก็จีบอยู่
ไหวไหมลูก
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ
<laughs> ตอนนี้นาง
ก็ชอบ
แต่
ชอบวาดรูป
ทาน
แต่ของแกม
อ๋อ
เปลี่ยนอีก
มี่นี่คือเขา
ชอบวาดรูป
แล้ว
แบบว่าโอ้โหเขาเขาฝึกกันแบบโอ้โห
อืมอืมใช่ใช่ใช่
จริงจังมากฝึกจริงจัง
จริงจังมากเลยเนาะ
จริงจังค่ะจริงจัง
อืมฝึกจริงจัง
จริงจังกว่าศิลปินรุ่นพวกคุณอีก
ใช่เขาฝึกกันทุกวันทุกเย็นถึงประมาณทุ่มสองทุ่มเลยที่เขาเคยอธิบายให้โบฟังอะนะว่าฝึกวันหนึ่งเกือบกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลย
อืม
หนูไม่เอาหนูไม่ไหวเหรอลูก
ฮานิไม่เอา
ไม่ไหว
ทำไมอ่ะสมัยแม่หนูที่เขาเดินถือ
ไม่ไหว
เขาบอกถ้าจะเป็นหนูเป็นเลยหนูหนูไม่ฝึกอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มีอ่ะสิลูกเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ต้องฝึกหนักมากเลย
ใช่ค่ะใช่
ค่ะอืม
ปรากฏวันนี้ ได้มาร้องเพลงกับแม่ครั้งหนึ่งหนูเคยไปร้องเพลงกับแม่หนูบนเวที
ใช่
ของคอนเสิร์ตแม่หนู วันนี้มีเพลงคู่กับแม่หนูเป็นไงบ้างลูก
ใช่ค่ะ ก็ดีใจค่ะ
ดีใจ
ที่มีเพลงคู่กับแม่ค่ะ
แล้วใครสอนหนูร้องเพลง
<laughs> ไม่มีใครสอน
เป็นเองเลยเหรอ
ร้องได้เองร้องได้เอง
พรสวรรค์เป็นเอง
พรสวรรค์
พรสวรรค์
ฟัง
เนาะ
เขาอะ
แม่ร้องทุกวันไหม
ยีน
ไม่เขาร้องของเขาเอง
แม่ไม่ได้ร้องทุกวัน
แม่ก็ไม่ร้องเชื่อ
เขาฟังเขาฟังเคป๊อปเขาไม่ได้ฟังโบ
<laughs> ไม่พี่โบอยากรู้ว่าช่วงวันว่างอะไรเงี้ยเขาเปิดเพลงเขาร้องตามเขาร้องฝึกเองเลยไหมพี่โบ
<laughs> เขาฟังพี่ๆฟังแบบ ใช่ค่ะเขาจะมีช่วงที่แบบเขาเป็นคนที่จำเนื้อเพลงเร็วมากเพลงฝรั่งเพลง เกาหลีเนี่ยจำเนื้อเร็วมากตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม
ก็แม่ชัด
เออ
<laughs> ใช่ก็ได้แม่ไป
ๆก็แม่ชัดๆ
แล้วเขาก็เป็นเด็กที่หูดีฟังรายละเอียดดนตรีโน้ตอะไรพวกนี้แบบเป๊ะมาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฝึกร้องด้วยตัวเองแล้วก็เราก็แค่คอยฟังว่าเอ้ยลูกเราทำอะไรดูได้แค่ไหนอะไรเงี้ยคอยฟังห่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เดี๋ยวกลับมาแม่เนี่ยไม่ได้ร้องเพลงมีเพลงใหม่เนี่ยมาสิบหกปีแล้วเนาะถึงหรอ
อืม
ไม่ถึงมั้งตามอายุลูกมากกว่าสิบสามแต่ก็ตอนนั้นมีเพลงทำกับพี่ปอน
อืม
ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมาเพลงนี้เลยนานมากที่เหลือก็เป็นเพลงละครทั่วๆไป
นานไหม